ไปเห็นใน YouTube
อืมอือฮึ
แล้วก็มีเบอร์โทรก็โทรก็ผมก็โทรไปไปไปเจอคุณปรีชา
อืม
แต่แล้วผมว่าผมอยากจะเอามาทดลองสักสักสองกิโล
ค่ะ
พอปุ๋ยมาถึงปั๊บเนี่ย พอให้ภรรยาไปใส่
ค่ะ
เขาไม่ยอมใส่
อ่าฮะ
เขาบอกว่าพี่ใส่ไอ้ต้นหนึ่งสามกิโล
อ่า
แล้วมาใส่สองช้อนเนี่ย
อ่าอ่า
หนูไม่ใส่เสียเวลา เพราะว่าที่ซื้อมามันตั้งหลายอย่างที่ซื้อมานะตลอดว่า
เข้าใจค่ะ
ใครมาขายอะไรก็ซื้อหมดก็เลยทดลองหมด
อืม อืม
ก็ไม่เคยเห็นผล
อืม
พอสักที แล้วพอเอาไม่ใส่ไม่ไม่ใส่ไม่เป็นไรเพราะผมเป็นคนพิการ
ค่ะ อืม
ผมเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
ค่ะ
ผมเดินไม่ได้นะครับ
ค่ะ
พอดีลูกสาวปิดเทอม
อ่า
ลูกสาวลงมา ก็เก็บปุ๋ยนั้นไว้ประมาณสักสองสามเดือนน่ะ
อืมอือฮึ
แล้วพอลูกสาวลงมาถึงปั๊บผมว่าปูเป้ ลูกไปใส่เอาไปสองช้อนนะใส่ให้ห่างจากต้นประมาณสามเมตร
ค่ะ
ซ้ายช้อนหนึ่งซ้ายสองซ้ายช้อนขวาช้อน
ค่ะ
ไปลองดูดิ
อืม
ลูกสาวกับพ่อเขาก็ไม่กล้าขัด
อืม
เขาก็ไปใส่
อือฮึ
แล้วจะใส่ไปเสร็จประมาณสักยี่สิบกว่าวันเนี่ย
ค่ะค่ะ
ผมสังเกตใบใบปาล์มเนี่ย
อ่า
เอ๊ะไปใบปาล์มแปลกนะ
อืม
มันเริ่มสวย
แปลงนี้เลยไหมคะ
ฮะ
แปลงนี้เลยไหมคะยี่สิบกว่าวัน
ไม่ไม่แปลงแปลงผมไปลงข้างบ้าน
อ๋อหน้าบ้านหน้าบ้านค่ะอืม
ครับข้างบ้านแปลงปาล์มสิบหกปี
ค่ะ
แต่แล้วว่าใบใบปาล์มเขาเริ่มเริ่มบอกเป็นเขียวออกเขียวเขียวดำดำอ่ะ
อ่า อ่านี่จุดจุดไฮไลท์เลยนะคะ
อ่าครับ
หน้าบ้านเป็นปาล์มที่จริงๆไม่ไม่ได้ดูแลอะไรนะคะ
ไม่
อ่าแล้วก็สิบหกปีใช่ไหมคะปาล์มสิบหก
ปาล์มอายุสิบหกปี
สิบหกปีใส่ไปยี่สิบวันเกิดการเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงใบจะเริ่มเป็นสีเขียวอมดำ
อ่า อ่าค่ะอ่านะคะ
ฮะ และสิ่งที่อัศจรรย์ก็คือ พอครบหนึ่งเดือนเนี่ย
อืม
ทลายปาล์มตอนนั้นอายุสามเดือนนะฮะปาล์มทลายก็ลูกกลมๆขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
เขายืดออกไปประมาณคืบหนึ่ง
อ่า
ฮะแล้วก็พออีกครบห้าเดือนมันจะตัดมันก็ยืดออกข้าง
อืมอือฮึ
จากปาล์มบริเวณนั้นที่ผมตัดอยู่น้ำหนักก็ประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไม่เกินนั้น
ค่ะค่ะ
หลังจากพอถึงรอบตัดที่ใส่ตัวนี้ไปหนเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันได้ถึงประมาณยี่สิบห้ากิโล
โอ้ขึ้นไปประมาณสองสามกิโล
ขึ้น สามกิโล
อ่าสามกิโลอือฮึ
สามกิโล สามกิโลเออพอก็โอเคนะ
อ่าฮะ
พอโอเคปั๊บเนี่ย ก็ตัดสินใจโทรหาคุณปรีชา
ครั้งที่สองละ
ครั้งที่สอง
จากสองกิโลเป็นเท่าไหร่คะ
ครับ แต่แล้วบอกคุณปรีชาผมขอซื้อสิบกิโล
อ่าจากสองเป็นสิบแล้วนะคะอ่าค่ะ
เป็นสิบ พอสิบเสร็จผมไปทดลองแปลงนั้นมันมันเป็ดไร่
อืมค่ะ
นะ ผมก็ใส่สามช้อนเลยเพราะว่าปาล์มสิบหกปี
ค่ะ อ่า
พอใส่สามช้อนปั๊บเนี่ยผมก็นั่งเข้าดูทุกวันนะดูการเปลี่ยนแปลง พอประมาณสักเดือนกว่าๆผมก็เพิ่มไปอีกสิบกิโล
ค่ะ อู้
ใน
หนึ่งเดือนนะคะจากสิบถุงมันเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะอ่า
ในใน ผมใส่ผมใส่อีกผมใส่อีกสิบถุง
อ่า
ใส่ที่เดิมนะ
ค่ะที่เดิม
ฮะ
อือฮึ
เพราะผมเห็นว่าถ้าเราใส่ไม่มันไม่ไม่พอเหมือนเรากินยาไม่ครบโดสอ่ะ
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
ก็ใส่เข้าไปพอหลังใส่ไปแล้วสามเดือนฮะ
อ่า ค่ะ
ทลายเต็มเลย
โอ้โหสามเดือนนะคะนี่คือการนี่คือการใส่ครั้งที่สองและผ่านผ่านไปสามเดือนเห็นทลายใหญ่ขึ้น
เต็มเลยครับ ทลายชั้นแรกนี่ออกออกลูกหมด
อ่าเต็มคอปาล์มเต็มคอ
นะฮะ เต็มคอแล้วชั้นสองเริ่มออกดอก
ค่ะอ่า
นะทีนี้ทำยังไงอ่ะ สุดยอดนะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
ใส่ปุ๋ยเคมีนะฮะอ่า
<laughs> ค่ะ
นักวิชาการการเกษตรอะไรก็แล้วแต่เขาจะบอกว่าถ้าคุณใส่ปุ๋ยวันนี้คุณหวังผลได้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ในระยะในระยะตอนนี้แต่คุณต้องหวังผลปีหน้าก็ต้องมีการสะสมใช่ไหม
อือฮึ ค่ะ อ่า อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
แต่ตัวนี้ใส่เสร็จสามเดือนเนี่ย โอ้โหคุณน้อง มันออกลูกเลยอ่ะ
หลักการของคนทำปาล์มทั่วทั่วไปบอกบำรุงปีนี้ไว้กินปีหน้าอ่าแต่อันนี้เจอสามเดือนออกเลย
ปีหน้าใช่ ใส่นะใส่อย่างนี้นะ
<laughs> อ่า
ใส่นะวันนี้
ค่ะ
วันที่หนึ่งเราใส่
อ่าค่ะ
พอหลังพอถึงวันที่สามสิบถึงวันที่เอ่อเอ่อสี่สิบห้าของเดือนถัดไปคือ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
เราใส่อีกครั้งหนึ่ง
อ่าค่ะค่ะ
นะครับ แล้วลูกจะแน่นคอ
อ๋อหือ
สามเดือนสั่งได้พูดอย่างนี้แล้วกัน
อือหือ
ที่บอกว่าปุ๋ยนี่สั่งได้
ใช่ครับ
นี่ผมสั่งให้ออกตอนที่ขาดคอออกเลยเห็นไหม
เห็นไหม <laughs> อ๋อ
ฮะ นี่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 คือ
ขาดคอพอสั่งได้ปุ๋ยที่มันสั่งได้เออสุดยอดสุดยอดมากค่ะ
สั่งได้ครับ นี่ตอนนี้ไปสวนสวนคนอื่นไม่มีลูกนะพอผมแน่นเลย
ค่ะอือฮึ ค่ะ ต้องบอกก่อนนะ อันนี้ไม่มีสคริปต์นะ คุยกันเรียวมากเลยคือนั่งคุยแชร์ประสบการณ์กันนะคะ
ครับ
สุดท้ายเลยเนี่ยค่ะพี่เล็ก
คืออย่างนี้นะครับ ไอ้พวกเราที่ทำสวนปาล์มกันมาเนี่ย
อืม
ทุกคนหวังอย่างเดียวให้ลูกปาล์มดก
อืม
ลูกปาล์มใหญ่นะครับ
อืม
ตัดไม่ตัดมันไม่ไม่ยังมันมันตัดได้นานไม่หมดคอนะครับ อ่าสิ่งที่ผมได้พูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับมันคือความจริงที่ผมประสบมากับตัวเองนะครับ
อ่า พี่เล็กบอกว่ายินดี สวนพามาดูได้เลยจริงใจนะคะ อยากให้เพื่อนเกษตรมีรายได้ที่ดี
ครับ
หลุดพ้นหนี้สินเนาะแล้วก็ตอบโจทย์ตรงนี้ได้จริง ถ้าไม่ดีจริง พี่เล็กบอกไม่มาพูดนะ
ไม่พูดครับ
สิบเอ็ดเดือนนะ กว่าจะมานั่งตรงนี้ได้ ต้องพิสูจน์ก่อนนะ
คำ คือคำพูดของผมนะเป็นนาย
อ่า สุดยอด
ผมพูดไม่ได้ถ้าถ้าเรื่องไม่จริง
อือฮึนะคะ
ครับ
ท่านใดอยากเจอจริงๆ อยากเจอเอ่อสวนจริงๆเลยว่าดีจริงยังไง ก็เชิญมาที่นี่ได้เลยนะคะ จังหวัดพังงาค่ะ อำเภอท้ายเหมือง สำหรับวันนี้รายการอันมาดีต้องขอบคุณพี่เล็กนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ที่แชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆนะคะ
ครับ
ให้กับให้กับบริษัทเรานะคะ ให้กับเอ่อเพื่อนกัลยาณมิตรที่ทำในเรื่องของการเกษตรนะคะ อันมาดีก็ต้องเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ไว้โอกาสหน้าเราอาจจะต้องมาเยี่ยม แล้วก็มาชมสวนของพี่เล็กอีกนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ